คลื่นความร้อนกำลังแผ่ปกคลุมยุโรปตอนใต้ อุณหภูมิพุ่งเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียส ไฟป่าปะทุขึ้นหลายสิบแห่ง ประชาชนหลายพันคนต้องอพยพหนีภัย อิตาลี ฝรั่งเศส สเปน โปรตุเกส และบางส่วนของคาบสมุทรบอลข่าน ถูกประกาศเตือนภัยความร้อนระดับสีแดง ทางการเตือนชัดว่านี่คือภัยคุกคามใหญ่ต่อสุขภาพ ที่สเปน อุณหภูมิในเซบียาและกอร์โดบาอาจสูงถึง สี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ในโปรตุเกสก็ร้อนระอุไม่ต่างกัน ลมแรงกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้ไฟป่าลุกลามอย่างรวดเร็ว หลายพันคนต้องละทิ้งบ้านเรือน ไฟป่าบางจุดกำลังคุกคามเหมืองทองคำโรมันโบราณ ซึ่งเป็นมรดกโลก ที่ตาริฟาในแคว้นอันดาลูเซีย ประชาชนกว่า สองพัน คนถูกอพยพออกจากโรงแรมและบ้านเรือน ทหารสเปนเกือบ หนึ่งพัน นายถูกส่งเข้าพื้นที่ โปรตุเกสมีไฟป่าใหญ่ สาม จุด นักดับเพลิงกว่า หนึ่งพันสามร้อย นาย และเครื่องบิน สิบสี่ ลำ กำลังต่อสู้กับเปลวเพลิง โมร็อกโกยังส่งเครื่องบินดับเพลิงมาช่วยด้วย ที่อิตาลีอุณหภูมิแตะ สี่สิบ องศาเซลเซียส มีการประกาศเตือนภัยสีแดงใน สิบหก เมือง รวมถึงโรม มิลาน และฟลอเรนซ์ มีเด็กเสียชีวิตจากโรคลมแดด และมีเด็กชายวัยสี่ขวบเสียชีวิตหลังถูกทิ้งไว้ในรถร้อนจัดบนเกาะซาร์ดิเนีย ในฝรั่งเศส เกือบ สาม ใน สี่ ของประเทศอยู่ภายใต้การเตือนภัยความร้อน ปารีสคาดว่าอุณหภูมิจะเกิน สามสิบหก องศา หุบเขาโรนอาจแตะ สี่สิบ องศา โรงพยาบาลเตรียมพร้อมรับมือ กรีซกำลังเผชิญไฟป่ากว่าร้อยจุด มีการอพยพผู้คนจากเกาะท่องเที่ยวอย่างซากินทอสและอาเคีย นักท่องเที่ยวบนเกาะคีออสถูกอพยพด้วยเรือกู้ภัย ตุรกีก็มีไฟป่าหลายจุด แม้จะควบคุมได้แล้ว แต่ก็ต้องอพยพประชาชนหลายร้อยคน ที่มอนเตเนโกร รถบรรทุกน้ำพลิกคว่ำระหว่างภารกิจดับไฟป่า มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ สหราชอาณาจักรเองก็กำลังเผชิญคลื่นความร้อนครั้งที่สี่ของปี ไฟป่าเผาผลาญพื้นที่ในลอนดอนกว่า สี่สิบสาม ไร่ นักวิทยาศาสตร์เตือนว่า ภาวะโลกร้อนทำให้ฤดูร้อนในเมดิเตอร์เรเนียน ทั้งร้อนและแห้งแล้งมากขึ้น ฤดูไฟป่าจึงยาวนานและรุนแรงกว่าเดิม Ariya Journal เรื่องจริงจากรอบโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ เล่าเรื่องให้ง่ายเหมือนเพื่อนชวนคุย กดติดตามเพื่อฟังเรื่องเล่าชวนคิดทุกสัปดาห์